สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินนะคะ เรากำลังจะบินไปมอสโก แล้วก็จากมอสโกเราจะบินไปที่โดฮาแล้วก็จากโดฮา
Уважаемые пассажиры, в целях вашей безопасности после прохождения регистрации вам необходимо пройти дополнительный досмотр на пунктах досмотра.
เข้ากรุงเทพนะ คะ หลุยกำลังจะกลับไทยแล้ว ก็ไป ด้วยกันกับซาชานะคะ เพราะว่า ตอนนี้หลุยมี baby แล้วนะ
Предупреждаем, что в случае отказа от досмотра с вами будет расторгнут договор на перевозку.
ก็จะไปหาหมอ ที่ไทย <laughs> จริงๆหมอที่นี่ก็ดีมากๆนะคะ ตรวจเบื้องต้นที่นี่ไปแล้ว แต่ว่าก็อยากจะตรวจให้มันแบบว่าละเอียดแล้วเราเข้าใจหมอแบบเข้าใจตรงกันด้วย ไม่ต้องให้ซาชามาคอยแปลให้อะไรอย่างงี้นะคะ ก็ไปหาหมอที่ไทยก็สะดวกกว่า แล้วก็ไม่รู้ว่าเครื่องบินมันจะหยุดบินเมื่อไหร่นะคะ เพราะตอนนี้ Aeroflot ก็ไม่บินแล้ว กลับไปตอนกลับไปคราวนี้ก็ใช้ของกาตาร์นะ ก็ต้องอ้อมโลกมาก จากเอเชียไปยุโรป จากยุโรปไปตะวันออกกลาง <laughs> ตะวันออกกลางกับเอเชียอีกทีนึง
Уважаемые пассажиры!
แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่หลุยกลับไทยนะคะ เพราะว่าคือจริงๆอ่ะ ถ้าเป็นญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนที่สนิทอ่ะ ก็จะรู้ว่าหลุยอ่ะเป็นคนกินอะไรก็ได้ กินง่ายมาก กินทุกอย่าง แล้วทีเนี้ยพอมีน้องใช่ไหม มันก็อาหารที่นี่มันก็แบบกลายเป็นไม่ถูกปาก
Внимание пассажирам, вылетающим рейсом
แล้วเราก็คิดถึงแต่อาหารไทย แล้วก็กินน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยว่า
четыреста семнадцать Усть-Неру рейса.
เออกลับกลับไทยดีกว่า
Вам будет предложено.
แล้วก็ถ้าน้องแข็งแรงคลอดออกมาแล้วน้องแข็งแรงก็ค่อยกลับมาที่นี่อาจจะกลับมาที่นี่ปีหน้าอยากให้ทุกคนดูนะคะว่าที่นี่เขามีเป็นแบบ smoking area ด้วยนะคะ <laughs> คนที่นี่สูบบุหรี่จัดมากอะเนี่ยดูดิ มีเป็นห้องเป็นห้องนะ ไม่ได้เข้าไปข้างในนะว่าข้างในมันเป็นยังไง แต่เหมือนมันมีท่อดูดอากาศ สุดยอด คนจะสูบอยู่ที่ไหนก็สูบได้ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินแล้วนะคะ สนามบินอะไรนะซาชา
Шереметьево.
เซเดมิทิโอโวเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศภายในสนามบิน ไม่มีใครใส่แมสเลย แม้แต่พนักงานที่ทำงานที่นี่ก็ไม่ใส่นะ ดูบรรยากาศรอบๆ บอร์ดอันนี้ใหญ่มากนะทุกคน มันเอาไว้บอกว่าแบบ เช็คอิน เคาน์เตอร์ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใหญ่มาก เคาน์เตอร์เช็คอินก็แบบหลายร้อยอ่ะ มีหลายร้อยเคาน์เตอร์เลย
นี่
เอ้า เจอคนใส่แมสแล้ว
<laughs>
<laughs> ไปกันดีกว่า ไปหา อะไรกิน ไปหาที่นั่งรอ กลับไทยนะคะ อาหารที่ซาชาอยากกินมากที่สุดก็คือ นี่ <laughs> มาม่าไข่เค็ม อืม มันอร่อยมากเลยเหรอ ไม่ได้กินห่อเดียวด้วยนะ กินสองห่อไปเลยจ้ะ ครั้งละสองห่อไปเลย และตอนนี้เราก็อยู่ที่ยูเนียนมอลล์นะคะ เพราะว่าซาชาเนี่ยชอบกินมาม่ามาก หลุยก็เลยพาซาชามาที่นี่เลย ที่นี่มันคือคาเฟ่มาม่านะคะ ก็จะมีมาม่าแบบของหลาย ๆ ประเทศในเอเชียนะ ญี่ปุ่น จีน เกาหลี ไทย อะไรพวกเนี้ย ก็เดี๋ยววันนี้ให้ซาชาเลือกซื้อมาม่าเลย แล้วจะบอกว่าที่เนี่ยมันซื้อแล้วก็มีท็อปปิ้ง แล้วก็สามารถต้มกินที่นี่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าซาชาจะเลือกอันไหน
คาเฟ่มาม่าเขามีมาม่าของหลายสัญชาติให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นจีน เกาหลี ญี่ปุ่น อินโด มาเล ไต้หวัน คนชอบกินมาม่าอย่างซาชาน่าจะแฮปปี้มากๆ เลือกมาม่าเสร็จก็มาเลือกใส่ท็อปปิ้งได้นะ แต่หลุยว่าราคาท็อปปิ้งแอบแรงไปนิดนึง
都没吃过，这像孩子。 <laughs>
กันใช่ไหม หรือไม่เหมือน
ฮะ
เหมือนกันไม่เหมือนกันนี่
อือฮึ เหมือนกัน
เห็นไหมอันนี้ก็เป็ด อันนี้ก็ไม่เป็ด
อ๋อ
เห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
Hot spicy ดูดู是是不是那样的意思呢？
它是日语，它不是中文。
Chicken flower อ๋อ flower garlic oil black garlic oil ต้องคัดซุป flower อันนี้ต้องกินนะ
<laughs>
ไปใจตัง
เยอะแล้วมั้งเนี่ย กินแต่มาม่าไม่เอาท็อปปิ้งเหรอ
ไม่เอาท็อปปิ้งอ่ะก็มาม่าคือต้องรสชาติมาม่าอันเดียว
โอเคน้ำอ่ะ
โอเคเดี๋ยวดู
น้ำ
น้ำน้ำใจที่นู่นนะนู่น
不是饮料，我说你不喝什么吗？
น้ำ
我想喝啥？
ไปไปดูกันเลย
เนี่ย白水要不要？要不要？
ไป เข้ามา
我想喝啥？绿茶。โอเค
ไปเลย
ไปจ่ายตังก่อน
Barcode scanner โอเค and start cooking. เอ้ย เติมน้ำเองใช่ไหมโอ้
อืมซอสเยอะมาก อะไรอ่ะ <laughs> 什么东西呢？
ที่ ที่ ที่ท่านี่
ฮะอุ้ย เลอะเทอะหมดเลย
เจ๊ หลุดอีกแล้ว
ก็สำหรับใครที่เลือกเป็นซองนะคะ ก็สามารถซื้อถาดสี่เหลี่ยมแบบนี้ได้ ถาดละสิบเอ็ดบาท ร้อนอยู่ร้อนอยู่ยังกินไม่ได้ <laughs> 怎么样好吃吗？อินโด
ใช่แบบนี้ก็ไม่เป็น
อินโดหรือมาเล
อินโดนีเซีย มาจากอินโดนีเซียหรือเปล่า
โอ้โอ้
อินโดฟู้ด
ซาชา
ครับ
ที่ไทยร้อนไหม
ร้อนมาก
ร้อนมาก ร้อนมากเลยเหรอ
ทุกปีก็ร้อนนะ
<laughs> ดูใส่เสื้อแขนกุดเลยนะคะเนี่ย โชว์แขนขาว อันนี้อร่อยไหม
อืม เออ
อันนี้จาจังเหมียนของหลุยเองนะ
อ่า
<laughs> กินไม่กินไม่หมดก็โอนให้ซาชาตลอด 俄罗斯、欧洲那边怎么对待你们雅库斯人呢？
ไม่รู้อ่ะ
เอ้า
ก็ไม่รู้อ่ะ คนรัสเซียก็ไม่รู้เขาใครอ่ะ บอกว่า
ไม่ไม่รู้อะไร
คนยาคุต
ไม่รู้จักคนยาคุสเหรอ จริงอ่ะ
อ่าจริงก็รู้ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
เหรอ
maybe ยี่สิบสามสิบ I don't know.
他们不了解你们是吗？但是他们是知道他们的国家有雅库斯这个城市，是吗？
Yeah.
เหรอ
Even Russian don't know about Yakutia. Not more, not more than Thai.
อื ม
They just know that have a Yakut, have a Yakutian people, maybe.
อืม ชอบร้านนี้ไหม
ชอบ ชอบชอบค่ะ
ชอบ ชอบเหรอ
ใช่ราคาไม่รู้แพงหรือว่าไม่แพง
<laughs> ราคามาม่า
น่าจะ service แล้วก็กินได้เร็วมากกันทำได้แล้วก็ไป
มาม่าไม่แพงแต่ท็อปปิ้งแพง
อ่าช้อปปิ้งช้อปปิ้งก็คือก็แพง
น้ำเท่าไหร่
นะ
น้ำกี่บาท
มันไม่รู้อ่ะ
ดูให้หน่อย
ดูไม่ออก
<laughs> ลืม
น้ำที่ไหน
น้ำอยู่ไหน
สองอัน สิบบาท
สิบบาทอ่า
อ่า
น้ำก็ได้อยู่เนาะไม่แพง
ก็ก็ได้
เป็นการมามายูเนียนครั้งแรกนะคะ แต่ว่าไม่ได้มาดูเสื้อผ้านะ มากินมาม่า เดี๋ยว เราจะไปส่งซาชาตัดผมนะคะ คลิปนี้เห็นซาชาใส่หมวกเพราะว่าผมมันบาง <laughs> ผมมันบานออกนะ ซาชาต้องไปตัดผมปะไปส่งซาชาตัดผมกัน ยังไปไม่ถึงร้านตัดผม ไปซื้อเฟรนช์ฟรายก่อนนะคะ
อร่อยไหม
อร่อย กินไหม
โอเค
ไม่ให้
วันนี้หลุยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนติดตามคลิปต่อไปของหลุยด้วยนะ บ๊ายบาย